สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการทำนายไพ่ในแบบฉบับแม่หมอ TAROT DeeDee นะคะอ่านแล้ววันนี้แม่หมอนะคะจะมาอ่านจากราศีในวันนี้นะคะ นั่นก็คือความรักของชาวธาตุลมนะคะสำหรับเรื่องของราศีนั้นแม่หมอห่างหายจากวงการทำราศีไปนานนะคะ ก็วันนี้กลับมาแล้วนะคะในการเปิดไพ่ทำนายคลิปในดวงความรักของชาวราศีธาตุลมนะคะ นั่นก็คือมิถุนตุลกุมกันเลยนะคะ เราไปดูกันเลยว่าดวงความรักของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แม่หมอขอสิบใบแล้วก็ขยายอีก สักสี่ห้าใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูเลย ไปดูกันเลยนะคะ หมอขอสับไพ่ก่อน ไพ่สีสวยเนาะ <laughs> ความรักชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ใบแรกนะคะ Seven of Cups นะคะ ว้าว เจ็ดถ้วยกันเลยทีเดียวนะคะ ใบที่สองเก่งมากๆเลย The Magician นะคะ ชาวธาตุลมเหล่านี้นะคะ The Magician ราชินีเหรียญ ว้าว ความมั่งคั่งร่ำรวยก็มาเยือน โอ้โห จริงๆนะคะ รวยล้นสุขกายใจจริงๆเลยนะคะ ชาวราศีธาตุลมของเรานี้นะคะ ชาวมิถุนตุลกุม The Emperor นะคะ ว้าว ดวงใหญ่ ดวง ดวง ดวงแรงนะคะ เนี่ย ดวงเก่ง ดวงใหญ่ ดวงแรง โอ้โห นะคะ Queen of Swords โอ้โห เนื้อคู่มาเลยนะคะ King of Swords King กับ Queen ทั้งนั้นเลยอ่ะ ได้แต่ไพ่ Major Arcana ชุดใหญ่ โอ้โห แล้วก็อะไรคะเนี่ย Eight of Pentacles โอ้โห ดวงปังจริงเลยนะคะเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ชาวธาตุลมเรานี่นะคะ ดวงปังมากๆเลย เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดทีเดียวเนาะ เปิดทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวแม่หมอจะอธิบายทีเดียวเลยนะคะ สิบใบนะคะ งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองก็มาแล้วนะคะ ไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง และ Knight of Pentacles โอเค ตรงไหนดีมันเต็ม <laughs> ตรงนี้แล้วกัน อ่ะแล้วค่ะ เรามาดูกันเลยเนาะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าชาวธาตุลมไม่ธรรมไม่ธรรมดามากๆเลย เพราะแม่หมอดูแล้วนะคะ คุณน่ะ ไม่ธรรมดาตรงไหนคะเนี่ย พบรักกับคู่บุญแน่นอนเลยนะคะไพ่ไพ่ความรักชัดเจนเลย อย่างไรคุณมีเนื้อคู่นะคะ เนื้อคู่ของคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ตรงไทป์คุณเท่าไหร่ แต่ว่าบอกได้เลยว่าอยู่กันไปแล้วมีความสุขมากๆ จะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยนะคะ รวยล้นสุขกายใจแน่นอน เพราะว่างานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองกำลังรอคุณอยู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ เอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ เป็นฝั่งเป็นฝาด้วยนะ บางคนจะได้มีเกณฑ์ที่จะ มีงานงานมั่นหมาย แล้วก็งานแต่งงานนะคะ เพราะว่าอันนี้คือไพ่ที่ มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ ก็เปรียบเสมือนว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายใดๆก็แล้วแต่ดวงคุณตอนนี้กำลังขึ้นมากๆเลยนะคะ จัดว่าจะได้เป็นเศรษฐีนีนะคะ กันเลยทีเดียวนะคะ เป็นมาดามหรือเป็นอะไรอย่างนี้กันเลยทีเดียวนะคะ ตกสมบัติเศรษฐีแน่นอนนะคะ ราชินีเหรียญมาแล้วนะคะ นั่นก็คือความมั่งคั่งร่ำรวยจากคนที่เลือกไม่ได้นะคะ ตอนนี้คุณเลือกได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมาประเดประดังให้คุณเลือกนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดถ้วย Seven of Cups นะคะ นี่นะคะ มี มีอะไรมากมายที่คุณจะต้องทำในชีวิตและอนาคตการอนาคตข้างหน้า คุณวางแผน แล้วก็วางแผนชีวิตไว้นะคะ ว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่มีความสุขนะคะ นู่นนี่นั่นเข้ามา อยากจะทำนั่นทำนี่นะคะ อยู่ในความคิดของคุณเยอะแยะมากมายเลย คุณมีแผนงานที่จะต้องสะสางจะต้องทำอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และโครงการโครงงานของคุณนั้น ก็ประสบความสำเร็จด้วยสินะคะ เพราะอะไร เพราะว่าคุณมีความสามารถ The Magician เป็นคนเก่ง คนฉลาดนะคะ สัมผัสได้ถึง Energy พลังงานของ คนที่มี Six Sense ด้วยนะคะ เซนส์แรง แล้วก็ที่สำคัญก็คือ อ่า สิ่งที่คุณคาดหวัง สิ่งที่คุณลงมือทำ จะประสบความสำเร็จนะคะ ในทุกๆเรื่องเลย แล้วบอกได้เลยว่าบุญมาวาสนาส่งนะคะ นี่มีแต่คนหยิบยื่นโอกาสนะคะ Nine of Pentacles นะคะ มีความรักเข้ามามากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปนะคะ ความรักของคุณ แต่หนึ่งในนี้จะเป็นเนื้อคู่ของคุณที่เป็น คู่บุญนะคะ คู่บารมีที่ร่วมสร้างครอบครัวกันอย่างแน่นอนนะคะ โอ้โห ไพ่สวยมากๆเลยนะหมอขอเปิดอีก แล้วก็ The Emperor ก็คือนะคะ คุณจะได้พบรักกับอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ไหม ต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แล้วถ้าไม่ใช่ชาวต่างชาติเขาจะเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีอำนาจมีบารมีนะคะ ที่จะมาคอยดูแลคุ้มครองคุณนะคะ เดิมทีคุณก็เป็นคนที่มีบุญวาสนาอยู่แล้ว เป็นคนเก่ง คนเก่ง คนเด่น คนดังหรือเปล่าในแบบฉบับของตัวคุณเอง ในแวดวงบันเทิง แวดวงไอ้อะไรนะ แวดวงชุมชนนะคะ อ่า แวดวง connection ของคุณน่ะนะคะ คุณก็มีความ เอ่อ เก่งเด่นดังพอสมควรนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่จัดได้ว่า พูดจริงทำจริงนะคะ ชาวราศีธาตุลม ไม่ได้ลม ไม่ได้ลมพิ้วลมวิ้วไหวเหมือนลมนะ Two of Wands เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน การท่องเที่ยวการเดินทาง การทำงาน นะคะ เดินทางไปทำงานได้ไหมได้ เดินทางไปทำงาน เดินทางไปท่องเที่ยว นะคะ เดินทางไปทำธุรกิจใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณจะเด่นเรื่องต่าง ต่างชาติต่างภาษานะคะ ต่างประเทศอะไรเงี้ยคือเด่นมากๆเลยนะคะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว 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 นี่ อืม Eight of Cups ดูสิ มีแต่คนยื่นโอกาสให้กับคุณนะคะ โอกาสมาแล้วนะคะ บุญพาวาสนาส่งในเรื่องของดวงแข็งเสน่ห์แรงนะคะ ดวงแข็งด้วย เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งนะคะ กล้าหาญเด็ดเดี่ยวมัดมั่นนะคะ แล้วคุณไม่ได้แบบเป็นคนที่ ตามกระแสนะคะ ถึงแม้คุณจะเป็น ชาวธาตุลมก็จริง <laughs> นะคะ คือคุณตามกระแสแต่ว่าไม่ได้ตามแบบจัด ตื่นเต้นจ๋าอะไรอย่างงี้ คุณจะมีแบบ บานารี่ของตัวเอง มี เขาเรียก จุดมุ่งหมายของตัวเองที่แท้จริง นะคะ แล้วโอกาสมาเรื่อยๆ โอกาสมาเรื่อยๆ คุณอาจมีเกณฑ์ที่ต้องไปเรียนรู้นะคะ ศึกษาค้นคว้าหรือว่าเรียนภาษาเพิ่มก็ได้นะคะ หรือเรียน มีเกณฑ์ที่จะได้ไปเรียนน่ะ เรียนต่างประเทศ ไปเรียนต่อได้ไหมได้นะคะ ไปทำงาน หรือจะต้องมีเกณฑ์ได้ศึกษาเรียนในสิ่งที่คุณชอบ งานอดิเรกก็ได้นะคะ เรียนทำอาหาร เรียน เรียนภาษา เรียนฝึกอะไรอะ ทำอาหารเนาะ ฝึกอาหารแล้วก็ทำอะไร เช่น ยกตัวอย่างนะคะ จะทำอะไรก็ได้เลย คุณอาจจะมีการเรียนเสริมเรียนเพิ่มในแบบ ในสิ่งที่คุณ สนใจ ใดๆก็ได้ งานเย็บปักถักร้อย งานเสริม งานอาชีพเสริม นู่นนี่นั่นที่คุณต้องการนะคะ เป็นไปได้หมดเลย ที่คุณอาจจะมีการเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วคุณอาจจะได้เนื้อคู่ที่เขามาแบบ เข้ามาในชีวิตคุณแล้วมาเติมเต็มคุณในทุกๆเรื่อง แต่บางครั้งนะคะ บางทีก็จะได้เจอเนื้อคู่ที่เขาเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ เนื้อคู่ของคุณมีอายุอานามที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ แต่ถ้าเขาไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่ใจดีอาจจะเป็น คนที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณ หรือรุ่นอายุน้อยกว่าคุณไปเลย แต่เขาจะมีความ มี มี มีความรักเดียวใจเดียวไม่เจ้าชู้นะ เนื้อคู่ของคุณเป็นคนที่ทำงาน ทำแต่งานนะคะ ทำงานทำเงินเก่ง แล้วก็ที่แน่ๆนะคะ คุณ ได้สุขสบายแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดคุณมี The Emperor คนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณ The Emperor ก็คือคนที่มีบุญบารมี มียศตำแหน่ง มีหน้าที่ มีฐานะนะ มีฐานะดีนะคะ ความมั่นคงในชีวิตของเขาคือแบบ safety คุณแน่ๆนะคะ ถ้าคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณและเป็นเนื้อคู่ของคุณแน่นอน ไพ่บอกว่าพบรักกับคู่บุญคู่บารมีนะคะ เนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ <laughs> ยศตำแหน่งใหญ่โตนะ หรือเป็นคนที่มีบารมีก็ได้นะ มีบุญวาสนาอะไรอย่างนี้นะคะ แล้ว The Magician ก็คือเป็นคนเก่งคนเด่นคนดังทั้งคุณและเนื้อคู่เลยนะคะ มีความสามารถพอกันเลยนะคะ เขาเรียกว่าคู่บุญนะคะ อ่า มาอีกสักใบ สักใบ The Strength ว้าว โหมีเกณฑ์ บางคนก็แบบมีเกณฑ์ที่จะแบบมีน้องด้วยนะคะ ถ้าใคร ถ้าใครต้องการจะมีนะ แต่ถ้าเกิดมีแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไม่อยากมีก็ ก็ได้นะคะ แต่ถ้าบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะแบบอุ้มท้องอะไรอย่างงี้นะคะ The Empress ได้นะคะ อืม จะได้ อภิชาติบุตรนะคะ เทพบุตรเทพธิดามาเกิดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการนะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อม และเนื้อคู่ของคุณเขามีความแบบ ยอมคุณอะนะคะ The Tower อะไรที่ คือ อะไรที่มันยากๆคุณทำให้มันง่าย อะไรที่มันยากๆคุณสามารถทำให้เป็นเรื่องง่ายได้ เรื่องยากๆทำให้เป็นเรื่องง่ายได้ นี่คือคุณนะคะ ถ้ามาถึงมือคุณแล้วเนี่ยมันง่ายไปหมดเลยนะคะ นี่คือความเก่งและสตรองของคุณชาวธาตุลมนะคะ ที่แน่ๆก็คือคุณนะคะจะสุขสมนะคะ ได้พบรักกับคู่บุญนะคะ ได้ร่วมสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันอย่างแน่นอน มานี่แบบโอ้โห ขออุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมอจัก มา ชาวธาตุลมค่ะ ทำไมนะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะคะ ร่ำรวยอย่างแน่นอนไม่ต้องพูดถึงนะคะ อันนี้ไพ่ขยาย The Hierophant ขึ้นมานะคะ ไพ่นี้นะคะ การฝึกโยคะ การนั่งสมาธิใดๆก็แล้วแต่นำพาความเจริญสมบูรณ์ปัญญาให้กับคุณนะคะ สติมาแล้วก็ปัญญานะก็จะเกิดอยู่กับคุณนะคะ อันนี้แม่หมอดูจากไพ่นี่ The Lover ก็คือมีแต่คนรักแล้วก็ พร้อมที่จะร่วมมือกับคุณ และที่แน่ๆนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่หามนตาลังกาวีนะคะ มีเสน่ห์แรง เสน่ห์แรงจริงๆนะคะ อาจจะมี มีเซนส์นะคะ มีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็มีเสน่ห์ที่หาตัวจับยาก ที่ใครๆก็คิดว่าคุณเป็นแม่มดไง แม่มดหรือว่าเป็นคนที่มีแบบ มีเซนส์เซนส์ดี แล้วก็เป็นคน มองทะลุปุโป่งคนน่ะ เป็นคนมองคนออก เป็นคนที่ เข้าใจนะคะ กับทุกบทบาท เข้าใจกับ ทุกคนที่เข้ามานะคะ มีความชัดเจน เขาเรียกมีความอย่างรู้ อาจจะเป็นคนรู้ทันคนอย่างนี้ด้วยก็ได้ หรือเป็นคนที่มีความเข้าใจในเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า นะ คาด คาดเดา คาด คาดคะเน คาดเดา แม่นยำนะคะ ความแม่นของคุณก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เจ็ดสิบแปดสิบ กันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคุณเลือกอะไรแล้ว หรือคุณดูแล้วไม่ผิดแน่นอน คุณจะใช้ intuition ของคุณสัมผัสนะคะ ถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น และนี่เลยนะคะ อ่ะ ไพ่มาบอกอีก โอ้โห ไพ่เปิดท้ายนี่ก็คือ ใต้ใต้ใต้ เอ่อ ไพ่ หลังไพ่ <laughs> แม่ผอพูด หลังไพ่นั่นคือได้สิบเหรียญค่ะ เป็นไงคะ Ten of Pentacles สิบเหรียญ โอ้โห นะ คุณจะได้พบรักกับคู่บุญนะคะ ที่เขามาร่วมสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ บุญมาวาสนาส่งแล้ว สิบเหรียญนี่คือไม่ธรรมดานะคะ คือความมั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยดูสิคะ เนี่ยมีลูกชายลูกสาว มีน้องหมาน้องแมว โอ้โห เงินนะคะ เงินมาเลยนะคะ เงินหลักล้านแน่นอนนะคะ นี่ก็ได้สัมพันธ์รักกับเนื้อคู่ของคุณที่ชัดเจนที่เป็นทีมเวิร์กทีมเดียวกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ มาแล้วนะคะ รวยล้นสุขกายใจค่ะ สิบเหรียญค่ะ รับไว้นะคะ อ่ะ โอเค วันนี้แม่หมอก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่หมอจะมีไพ่เปิดให้นะคะ อ่ะ ไพ่ของความรักนะคะ ดูซิ ไพ่อยากบอกอะไรคะ เดี๋ยวนะ สำหรับชาวธาตุลมนะคะ Paradise Snake นะคะ คุณอาจจะได้มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเนื้อคู่ของคุณ Paradise ถึงขั้นสวรรค์เลย เขาจะพาคุณไปสวรรค์ชั้นสวรรค์ สวรรค์บนดินนะคะ คุณจะได้ไปเที่ยว Holiday นะคะ ปาร์ตี้ enjoy นะคะ กับความ romance นะคะ โรแมนติกกับเนื้อคู่ของคุณ คู่บุญคู่บารมีคนนี้แน่นอน มีเกณฑ์ที่ได้ไปท่องเที่ยวนะคะ ไปพักผ่อนอู้หลันลาอีกสักใบค่ะ Teddy Bear แม่หมอขอเปิดเพิ่มแล้วกัน นะคะ ไพ่สี่ใบนี้นะ หมายความว่าคุณนะคะ นี่แหวน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ถูกมั่นหมายด้วยนะคะ ขอแต่งงานขอออกเดทขอเลื่อนสถานะจากคนคุยก็เป็นแฟนนะคะ จากแฟนก็เป็นคุณสามีภรรยากันไปเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ อีกสักใบหนึ่งค่ะ Love Call ค่ะ โอ้ยเซอร์ไพรส์อีกแล้ว ได้ไพ่เหมือนชาวธาตุสิงห์ราศีสิงห์ Express your love message thinking of you นะคะ คุณจะได้รับโทรศัพท์สายตรงถึงคุณเลยนะคะ จากเนื้อคู่ของคุณ คู่บุญคู่บารมีของคุณนะคะกำลังจะเซอร์ไพรส์คุณด้วยการโทรหาคุณติดต่อหาคุณนะคะ บอกรักคุณคิดถึงคุณนะคะ อยากบอกให้คุณรู้ ขอให้เชื่อศรัทธาในความรักนะคะ Cupid นะคะ อยู่รอบๆตัวคุณ Have faith love is coming surprise แล้วนะคะเอาละค่ะ ได้ไพ่เหมือนกับ <laughs> ราศีธาตุไฟกันเลยนะคะ หรือเนื้อคู่คุณเป็นธาตุไฟหรือเปล่านะคะ คุณธาตุลม <laughs> อะไรอย่างนี้เนาะอ่ะโอเคค่ะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านสุขสมหวังในความรักนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย